ไม่อยากเพิ่งว่า ออกมา ผมก็ไหว ถ้าชื่นชอบก็ขอบใจ นายจ้า จะนั่งจะรุก ก็ขอให้สุขอุรา สุขสันต์หันษาผ่องใส ผมออกแล้วนะอาจารย์หน้าหน้าทอง ออกแล้วเด้อเฮ้ย
คนนี้มาที่เป่าอะ
นี่แหละกูนี่แหละ
บวบบวบ
ราผมออกแล้วนะอาจารย์หน้าหน้าทองชื่อเสียงกึกก้องดังกล่าว อยากร้องไม่เรา นะพวกเราระตลอดหนุ่มสาวแก้มใสธวัชชัยออกมาหน้าว่าฟ้าลันรักแม่แจ่มจันนางจ๋า รักไม่ล้อเล่นก็คือเด่นรารักปากเราราเหลือลาย จะไปบอกความรักราให้นางได้รู้ว่าหลงรักยอดชูร้อยชัง กันออกจากใจเรื่องก็ไม่จืดจางและไม่ให้อ้างว้างหวั่นไหว ถ้าไม่รับรักเดี๋ยวท่านก็รู้ จะบอกยอดชูไม่ช้า ทำไมรับรักประเดี๋ยวก็รู้ จะบอกยอดชูไม่ช้า ถ้ามาเจอไอ้ดำมันก็ไม่ธรรมดาผู้ชมอย่าหนีหน้ากันไปไหน ร้องกันแบบชัวชัวไม่ต้องมัวชักช้าเพราะเจ้าภาพสั่งว่าชอบไว